ปลาหมึกทาโกะพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย หนวดบักใหญ่เองเด้อครับเด้อพุ้นน่ะ โอ้ย สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับ มื้อนี้มาครับยายหลอนคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะพี่น้อง
ได้เมนูที่เด็ดเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้ ยายหลอนเพิ่นอยากพี่น้อง เพิ่นเห็นเขาเจ้ากินเลย หามากินในนาหำเพิ่นว่า
จ้าสันละ
ปลาหมึกทาโกะพี่น้องพุ้นน่ะ โอ้ย หนวดบักใหญ่เองเด้อครับเด้อพุ้นน่ะ โอ้ย มา มาพี่น้องมา
เถิงเลยเด้ เบิดปีศีสา
นี่ก็ตำหยังแม่ ตำกุ้งสะดุ้งเนาะแม่เนาะ
ตำกุ้งสะดุ้ง
ใส่ ลวก จักสะดุ้ง สะดุ้งกับลวกอันเดียวกันตั๊ว
แม่นบ่
ยายก็ได้เว้ย เอาแม่ กินเลยแม่ ขนมจีนพี่น้อง ขนมจีน
มา มาพี่น้อง แซ่บๆ นำกันเลยมื้อนี้ พอดี ง่วงๆ หิวๆ ตำเผ็ดๆ
ยายหลอน
ใส่
ลงหน้าลงหลังเลยเนาะ ขนมจีนนำ
เฒ่าแล้วมันก็ลงหน้าลงหลังละเว้ย หมู่บ่ทันเฒ่ามันก็บ่ลงแหละเนาะ
ถืกเลขรางวัลที่ 1 แท้เนาะแม่เนาะ สิลงอยู่บ่ ถืกเลขรางวัลที่ 1 ฮะ
ก็ลงบ่ลงเลยเว้ย
บ่ จักแล้วดอก หรือว่าถืกเลขรางวัลที่ 1 สิลง
ลงว่าบ่ถืกบ่
ลงว่าบ่ถืก เอาใบลอตเตอรี่มาให้ลูกติ
ฮะ ห่อก่อนนะ
โอ้ พี่น้อง มาพี่น้องมา กับผักหยังกับแม่นี่
ผักอีหิน
ผักอีหินนะพี่น้องเด้อ นี่แหละ
ผักอีหินก็ได้
อยู่ทางกลางทุ่งนี่แหละ
นะ ใส่มือนะพี่น้องจึงถนัด
เห็นดู จัดให้ยายก่อนนะ เอาลองกัดเบิ่งก่อน ยาย ลองอีกมึงดู
บ่
หมึก หมึกทาโกะพี่น้อง กัดเข้าบ่
จังบ่ว่า เอาก่อน
เข้าบ่ บ่เข้าสิตัดให้หน่อย เข้าเสยบ่ <laughs> ยาย กินง่ายอยู่บ่แม่ พออยู่บ่
มันไม่ใช่ยำบ่ได้
แซ่บของแท้
ได้เลยทำมึง
ได้ยินบ่ ขาดอยู่เนาะ <laughs> ได้ ตำบักหุ่ง ไอ้ตำบักหุ่งใส่กุ้งพี่น้อง กุ้งสะดุ้ง เอาเพื่อยายหลอนยันเดี๋ยวยำบ่ได้ ยำได้อยู่พี่น้อง คักเลยบัดนี้ มากินอยู่ทุ่งนายังนำมาอยู่ จะกินก็ได้
แกงว่าอย่างนี้เว้ย
ขาดบ่อ่ะ
ครับ
งั้นยังบ่ขาด น้องใหญ่ หนวดใหญ่ขนาดพี่น้อง ได้อยู่เนาะ เห็นเขาเจ้ากินก็อยากนำเขาว่าซั่นยาย
อ๋อ แซ่บๆ ไปเลย ไม่เห็นไว้หัว
ยายใหญ่บ่ ยายใหญ่
ยายใหญ่
ต้องห่อนะแม่เนาะ เนาะ ต้องห่อ ห่อเนี่ย ห่อแบบนี้ต้องคัก โอ้ หลุด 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 มันมาแล้ว เอาบรรยากาศทุ่งไฮ่ทุ่งนามาฝากพี่น้อง ข้าวกำลังเขียว กำลังขึ้นงาม ฝนตกรินนะครับตอนนี้ ฝนตกยิบๆ อยู่เนี่ยตอนนี้ อากาศดีแฮง ลมเย็นๆ สวยด้วยเนาะ
อาจจะอากาศเย็นว่อยๆ คือเป็นตานอนหลับเนี่ย กินตำบักหุ่งเผ็ดพี่น้อง ตาตีขึ้น
หนวดใหญ่ขนาดพี่น้อง พู้นน่ะ เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ย โอ้ย ย่อยๆๆ หนวดใหญ่ขนาด <laughs> หนวดหมึกทาโกะ แพงเลยเนี่ย ตัวหนึ่ง แพงนะแม่ บ่แพงนะ บ่แพงครับ คันแพง
เขาเจ้าขายให้บ่
คันแพงเขาก็บ่ขายให้เนาะ
แพงเขาเจ้ามาสิขายให้ลุงเอ้ย คันเขาเจ้าแพง เขาเจ้าบ่แพง
แพงคนละความหมายพี่น้อง <laughs> แพงของอะนะ แพงของกับราคาแพงคนละอย่างเลย ภาษาอีสานบ้านเฮาอะนะ คักขนาดเด้อพี่น้อง ไปกิน
อย่าฟ้าวกวนกันเด้ นั่งตาตี
มันกินเนี่ย นั่ง เข้าบ่ต้องเลย บิดมาแล้ว กุ้งใหญ่ กินกุ้งหลายๆ กุ้งสุกมาแล้วพี่น้อง ส่วนน่ะ เสียมากินกับซีฟู้ดเนาะ จิ้มกิน ไปเบิ่งเขาเจ้ากินแล้วคิดอยากว่าซั่น น้ำลายไหลพี่น้อง ยายหลอน มีแต่หัวแต่หัวเนี่ย
ชีวิตของผู้เฒ่าเนี่ยแหละ มันก็กินหยังก็มีแต่อยาก
แต่พอมากินแล้ว กินได้บ่หลายติ
กินพอแก้อยากก็เซา จังว่าเพิ่นว่า เดี๋ยวอยากหยังให้ลาวกิน ความลาวหูคอสั้นว่ะ
มันอยากหยังหามันกินเลยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นว่าหาให้ไปกินตอนเพิ่นอยู่ บ่ได้หาให้มันกิน แต่ตอนนั้นบ่อยู่แล้ว อิหยังก็ อันนี้ก็แม่ก็มัก อันนี้แม่ก็มักแล้วแม่เนาะ บักแอปเปิ้ลแม่ก็มัก ว่าซั่น เอาไปไว้ถาดไว้นี่ โอ้ย บ่แม่นแนวเด้พี่น้อง หาให้มันกินโลด แซ่บขนาดพี่น้อง บางๆ นะ มัน
ปลาหมึกเราก็มักเด้ แกงหน่อไม้เราก็มักเด้
เอาไปวัดบ่
เอาไปปงไว้ยังคือเก่าอยู่
<laughs> เหมือนแนวเลยเนาะ
ว้าย บ่เป็นตาเอาแล้วเนี่ย
มักแบบใด มักแบบทิพย์บ่ กินทิพย์บ่ <laughs>
เดี๋ยวหาทิชชู่
ถิ่น เข้ากันเลยเว้ยเนาะ ผักอีหินนี่คักเว้ย หัวมัน โอ้ย หนวดใหญ่แฮง พวกนี้มันไปลวก ลวกโดนหลายก็หยาบ ปกติแล้วเพิ่นต้มมันอยู่แล้ว มันจะบ่หยาบ
ยำพลอยๆ เนาะ
ยำพลอยๆ กินง่ายพร้อม เอาแม่กุ้ง ผักไก่ กุ้งเนี่ย กินกุ้ง
แซ่บขนาดเลย
ผักบุ้งอยู่หน้าไอ้พี่น้อง งามๆ เลยผักบุ้ง ได้กินแต่แซ่บแต่ว่า
หิวหิวหิว
พาไปกินทุเรียนอีกซะเนาะ <laughs> ท้องจะแตกเลยพี่น้อง บ่แม่นว่าท้องแตกไข้ของเหลือบ่แม่นเด้พี่น้อง มันจะแตกอีหลีเด้ กินทุเรียนนะ มันแซ่บ มักแนวมักเลย กุ้งเนี่ย นั่งเลย กุ้ง
แฮงกินแฮงแซ่บเด้ ทุเรียนก็ได้
โอ้ย
ผัก
เนี่ย
เอาว่าบ่ พอแล้ว
เนี่ย เอาอย่าง
ได้
อิ่มอ่ะ
ว่าแม่นโตบ่เห็นผักดอก
เห็นอยู่ กินอยู่ อิ่มพี่น้อง อิ่มเลย โอ้ย ใส่มันคัก มันคัก คักเป็นคักเลย โอ้ พี่น้อง เอาบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนามาฝากพี่น้องเด้อ คลิปนี้ก็ได้หนวดหมึกทาโกะนะพี่น้อง กินกับตำกุ้งสะดุ้งนะครับ ใส่บักหุ่งนำ แซ่บของแท้นะพี่น้องเด้อ เป็นเมนูบ้านเฮา กินอยู่ท่งไฮ่ท่งนา อากาศดีดีนี่ ข้าวกำลังงาม พี่น้อง เขียวๆ อิ่ม
ข้างหลังเขางาม
เอา คลิปนี้ก็ถ้าคลิปบ่สุภาพก็ขอโทษขออภัยพี่น้องเด้อ ขอบคุณทุกการติดตาม ทุกซับสไครบ์ ทุกไลค์ ทุกแชร์ ผู้ใดเข้าเบิ่งก็ขอให้ร่ำรวยเงินทอง สุขภาพแข็งแรง คิดสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นเด้อพี่น้องเด้อ เอา ก็บ่มีหยังหลายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวพ้อคลิปหน้า สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ